เริ่มมาวันนี้มาให้กำลังใจพี่แบร์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ หลังจากที่พี่แบร์ซ้อมมาแบบ เหมือนจะครบ6 เดือนแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะได้ดูกันแล้ว จริงๆแอบ
มาดู
ได้มาดูแล้วค่ะ
เป็นไงคะทึ่งในความสามารถเขาขนาดไหน
Incredible แบบ ไม่เคยรู้สึกภูมิใจขนาดนี้เลยแบบ พี่แบร์ทำได้เกินที่เราคาดไว้สุดๆค่ะแล้วก็จริงๆเหมือนแบบนี่คือความฝันอันหนึ่งของพี่แบร์ในฐานะนักแสดง แล้วเขาตั้งใจมากๆ เขาทุ่มเทมากๆ แล้วเขาทำได้ดีสุดๆสุดๆแบบ ทุกคนเห็นเราจะทุกคนดูเราจะต้องแบบ ว้าว
ที่ผ่านมา
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเกินคาดกว่าที่เราคาดหวังไว้ไหม
อะไรนะคะ
มีอะไรที่เราดูแล้วแบบที่พี่แบร์ทำได้เกินคาดที่เราแบบ
อ๋อ หนูว่าอย่างแรกเลยที่แบบชัดเจนมากๆ คือ stage presence ค่ะแบบการที่เขาอยู่บนเวที theater แต่เขาเอาอยู่มากๆแบบเขาไม่หลุดเลยแบบตั้งแต่ต้นจนจบ อารมณ์เขาอยู่กับชารีฟสุดๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากๆ แบบเกินคาดมาก คือเสียงดีมาก
ไม่เคยได้ฟังเขาร้องแบบนี้มาก่อน
ที่ร้องในห้องน้ำกับร้องบนเวทีไม่เหมือนกันเลย คนละเรื่องเลยค่ะแบบตอนนั้นก็ดีมากแล้ว
แสดงว่าเรา
แต่ตรงนี้คือแบบ
แสดงว่าเราได้ฟังตลอด
ก็ได้ฟังเรื่อยๆค่ะได้ฟังเรื่อย
ร้องในห้องน้ำก็ได้ฟังตลอด
ๆใช่แปรงฟันก็ร้องเข้าห้องน้ำก็ร้องทำอาหารก็ร้อง
ที่ผ่านมา
เมื่อวาน
ชวนเราร้องด้วยไหมแบบชวนเราร้อง จริงๆก่อนหลับอะค่ะหนูมีเพลงในหัว เกือบทุกคืน
เมื่อวานพอได้ดูเราได้พูดอะไรกับพี่แบร์ไหมคะได้ชมอะไรเขาไหม
ก็ชม ไม่หยุดเลย ซึ่งเอาจริงๆเราไม่ได้ชมกันบ่อยค่ะ เพราะว่าแบบในหน้าที่การงานมันก็ต้องแบบ improve ตลอดเวลา ก็พี่แบร์ก็ดูเหมือนจะตกใจนิดนึงว่าทำไมชมเยอะจังแต่เขาทำได้ดีมากจริงๆค่ะ
อย่างกระแสตอบรับดีมากๆเขาภูมิใจยังไงไหมเขาได้มาพูดกับเราได้บ้าง
หลายคนตกใจ
เพราะว่าพี่แบร์เขาก็จะแบบเขามีความเป็นพี่แบร์ค่ะ ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนเขาก็จะพูดว่าทำได้ดีกว่านี้ทำได้ดีกว่านี้
แต่หลายคนก็ตกใจซิกแพคพี่แบร์เนาะ
คุณชา
เรายังว้าวเลยได้ข่าวว่า
ว้าวเลยอ่ะ
คือ พี่แบร์ตั้งใจมากๆค่ะแล้วแบบช่วงนี้ใช้ร่างกายหนักสำหรับการซ้อมก็แบบผลลัพธ์มันออกมาดีมากเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นกัน
เห็นคนนั่งข้างๆบอกว่าพี่ย่าก็ยังว้าวตอนว้าวโชว์ซิกแพค
Yeah.
ว้าว คือมันก็ยังไม่คุ้นชินหรอหรือยังไง
หนูว่าด้วยแสงอะค่ะแบบแสงสีเสียงมันช่วยไปหมดเลยแบบคนหุ่นดีกันเต็มเลยนะคะตรงนี้ ค่ะ
ย่าชอบฉากไหนมากที่สุด
ฉากนั้นปะคะ
<laughs>
ชอบฉากที่เขาเดินในทะเลทรายกันนะคะ เนี่ยฉากอันนั้นคือแบบแล้วอ้อ ในพื้นที่ ดาวตกค่ะฉากอันนั้นน่ารักมากๆแล้วแสงสีเสียงแบบ direction ของพี่บอยคือ it's so good แบบเรารู้สึกแบบ
มันทำให้เรารู้สึก
เหมือนจะจิ้นไปด้วยเลย
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากลองงานด้านนี้ดูบ้างไหมสำหรับตัวพี่ใหญ่
อืม จริงๆ ตอนเด็กๆ เข้าใจมาตลอดว่าเราจะเข้า theater ค่ะ แต่ว่ามันดูยากเหมือนกันนะคะ
อ่ะให้
แสดงว่าถ้ามีโอกาสนะคะจะอยากจะลองไหม
ก็อยาก
อะไรนะคะอยาก
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาส
ลอง
เล่นละครเวทีอยากลองไหมคะ
Yeah อยากค่ะ จริงๆมันคือความฝันตอนเด็กนะคะว่าคิดมาเสมอว่าตอนที่แบบโตขึ้นอาจจะต้องเข้า theater ค่ะ
อ่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ดูแล้วถามนิดนึงแบบมันมีฉาก love scene ด้วยไหมมีโอกาสได้ดู
มีค่ะก็
ค่ะ
it's a romance อยู่แล้วค่ะ เรื่องนี้เป็น romance ค่ะ ก็
ตาดูไหม
รู้สึกว่าคนดูจะอมยิ้มไปด้วย แล้วก็จะแบบเสียงกรี๊ดดังมากเลยนะคะ มีเสียงแบบโอ๊ยกันไปหมดเลย
เหมือนรอบนี้สลับไหมเพราะครั้งที่แล้วแบบพี่แบร์ก็ต้องดูฉากเล่นกับพี่หมากสลับกันไหม
อ๋อ
อ่า
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ในแบบ field การทำงานของเรา มันก็ต้องมี love scene อยู่แล้ว support กัน
ฝากให้กำลังใจพี่แบร์หน่อย
ฝากกำลังใจ
พี่แบร์สุดยอดเขาตั้งใจอยู่แล้ว he knows
อ่ะถามถึงเรื่องที่ฉลองครบรอบขอแต่งงาน1 ปี
อ๋อ
ใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ ก็ชิลๆค่ะ ไม่ได้ทำอะไรกันมาก แค่กินข้าวที่บ้านเฉย
แต่ภาพที่ออกมาคือหวานมาก
หวานหอมแก้ม
ๆอ๋อ จริงๆ พี่แบร์จัดดอกไม้ค่ะ อยากให้แบบเหมือนวันนั้น น่ารัก
มีของขวัญหรือ moment พิเศษอะไรนอกจากรูป
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
แค่นี้ก็พิเศษแล้วใช่ไหมแค่นี้ก็พิเศษแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มี คะ ใช่
อ่ะอย่างตอนนี้มันด้วยความที่เขาต้องมาเล่นละครเวทีโอกาสมันน้อยกันขึ้นไหมหรือว่ามีเวลาให้กันน้อยขึ้นไหมคะ
ก็จริง ๆ ก็ทำงานทุกวันกันทั้งคู่อยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แปลกไปกว่าปกติ
โอเคเนาะ
อะ
มีอะไร
จะได้ดูปะคะ จะได้ดูกันปะคะ
ดูแล้วดูแล้ว
เอาดูแล้วเหรอคะ
กรี๊ดมาแล้วกรี๊ดมาแล้ว
ก็อยาก
อ๋อ really
ได้ยินเสียงย่างอ่ะ
หรอ หนูพูดว่าเอาอีกเอาอีก
แสดงว่าตอนนี้เราก็คือปล่อยให้เขาได้แบบทุ่มเทกับตรงนี้ไปเต็มที่เลย
ยังไงแบบคนที่แบบตั้งใจจะมาเล่นละครเวทีเขาต้องเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะเขาต้องแบบทุ่มเทก็ support อย่างเดียวเลยตอนนี้
ตอนนี้พี่แดนต้องเล่น55รอบอ่ะเราให้กำลังใจหรือเป็นห่วงสุขภาพอะไรเขายังไงบ้างไหมคะ
ก็ถามไถ่กันค่ะ แต่ว่าก็ทำงานกันทั้งคู่อยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติพวกเราอึดมากค่ะ
โอเคขอบคุณลูก
มีการส่งอะไรมา support เขาบ้างไหมคะระหว่าง
บำรุง
ที่เขาซ้อมหรือระหว่างอะไร
ของความรัก
ความรักเยียวยาทุกอย่าง
Yeah.
โอเค
ค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก